Cái gì hết đã mẹ đọc nóng nóng nói nói nóng mẹ nói nóng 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 được nóng nóng mẹ nóng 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 nói nóng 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 นี่คุณคือไปเก็บขี้ที่เกูกบ่ไยังให้ออกแม่ยังให้อกพี่้องมันมีอะไรมเกืออันว่าเกือก็เป็นมัวน่ะวาใส่ในนี่เลยเม่นบ่โอ้อ่จอยป็วรใส่กาาจ่น้ลงนเค็จะแก้ไวนงเลยเนอะไม่ะด้ดีขน้นดนูเน้ยันะบน กับทักไทยสบายดีเอฟซีทุกทุกฐานทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเด้อน้องเด้อพ่อๆกับบอลจิบอุทุมพรคือเก่าอ่ามันนี่วันนี้เนาะนะคือเก่าเส้นเคยพี่น้องเลยอ่ายังอยู่ที่งานเนาะอ่างานอ่าขอทางน้องชมเพื่อนพี่น้องเอฟซีน้อยเด้อพี่น้องเด้อน้อยๆเอฟซีแห่งเอฟซีบ้างอ่า thì nó anh sẽ tìm bò thì thịt con năng sau này nó tiền à, à, nó cả à, à, đi đấy thì nó sang chế sang sang nó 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 sụp. à để xịt sôi cần bắn mì nó này nó khuôn bò lại uhm, à. ສາມິນາມາ No. mời con người ta thế mẹ chọn nó mẹ chọn mẹ nó mẹ chọn nó mẹ chọn nông mẹ mẹ chọn nó mẹ chọn nó mẹ chọn nó mẹ mẹ chọn nó mẹ Được, được, càng บอยังให้เหแม่ยังให้เพี่เราม่มีรทำยืนยกขึ้บ่ทางเมิรอาการาเบิงนีับไีอยามาหยยบักมาหยยบัก้นสลนนี่นดเยเนาะเอ้ามันจอตัวใหญ่เนาะ

พ่ปาได้ค <Ừ. S 1> ือเเชื่อเชื่อยู่ว่าเห็นได้แหละอบูมีหมูมีคูนี่ให้คุณได้ต้น่ทันก็ได้แล้โอ้ยไปหน้ากันเลนี่นี่นี่้ี่น่าีีเบางตรงนี้ได้มได้ช่เฉยขมันมันเงนยเฉาอยู่นะค่ะโเข่ามันก็เลยซับข่า ทังพ่อของน้องนน่ะทั่วยนี่เป็นอางนีในนาคตอาห้องครังกเป็นอญาโลคานแน่ันน้ามกาไม่มีทำนะเอาไปตัว กันก e, ินอยู่เพืนอนหมากบ้อ่เนี่ยถ้กกมาหน้าวัง้ากันไปชื่อของแน่ดางนี่แล้วร่างจีพากันกอยหมูแม่ตออยังดคนนน้มีวัวคุยมีกบายมีรายเนาะมีราย mình 2 ngan này đấy không? chờ nó con gà nó đi đã. à, của ai đó? Đây của con nhá. nhé.

ข่อยวาเวลาเกิดงานนี่น่ะเวลมีแม่ครัวนี่ขัลบไปอื่นแม่ครัวเทา่าข่เป็ดนี่ยแต่เานะตั้งแต่ต้องรับงานทน้เนาะแเาล้เกเนียตุ๊บเียดอเท้าข่อยนี่คนบบไปมอื่นเนาะน่ติดน้าาติดน้เบกานบานกานเงื้อ้เลยเนาะ mặc ừ, bạn... à, phải thì người thì năm nọ mười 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 năm nọ năm nọ mười năm nọ mười năm năm đó mười năm nọ mười năm nọ mười năm năm nọ mười năm đó ยาพิดรายเดอร์ยาพิดรายเดอร์เพื่อหลายหลายคนมาคั่วเ้าสี่คนหนึ่งวันนี้เนาะเผื่อจะเป็นมวนน่มนบะโออ่ะดีเยเนาะ เยอะเลยไหมอย่างนอนไหยมาจุดเตงกัะชาคนผมเนี่ยพี่ประตูไปแล้วพันมื่นจะไปถิ่มเาแล้วนะเพียงเลยเนาะกำลังเห็ดมีครัวจมเลยได้เห็ดชีคนได้มาเนี่เนะอืม เอาเห็ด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 เนาะพอยังใครกวนตอนมันตูเสียอยู่งๆต้งตูเสียงเล็กๆผลตองแห้งอันนี้มันธรรมดาอยู่โอ้ยข้างเบิ้งมือมันมือมันเฉาน่ะเป็นเส้นผลหลายครับย่านอยู่ดูนี่นะเอาพี่รองเลยเนาะไม่คั่วจำเป็นเด้อเนาะบางในเป็นแต่กินแซ่บอยู่บ่นี่สำหรับสำหรับทา้งมาริตว่าแซ่บอยู่ไดเนาะแซ่บอยู่เมียเจ้าของเห็ดนะชิมก้นไงกันแซ่ได้ ทั้งนั้นทั้งขวดนัวนเนาะใช่เดียวกันได้ป่าวยุบปรุงคุนละบาทปุงคุณละอันสีเป็นยังมันเขาคงยังไม่ใส่ได้น้ำปูน้ำปลาเป็นนัวสามากันบ่สามากเาเผาโกยทุกเดือนเนาะ Chịu ó, kiểu khốt đấy <middled> thằng này, kiểu khốt đấy thằng này, no, no, mm, phun lẽ phi đồng văn ván năn phun lẽ đó, ván sáu, à, xuống bay bay, à, chỉ đây pha chân, xuống phân à, và, nè phi đồng, ô, pha đệm nó จีว่าชิไปนะพี่น้องเอ้เนาะเจ้ว่าทั้งสิแล้วพ,พอมีเวยงมีงานยจ้าว่าพาเพิ่นไปเอาเครื่องของได้แนาหานะ่ะม,มีมะฮุงบ้าแค่เอามะฮุงมาให้เพิ่อนะบอได้ชื่อมาเด้อม,ม,มนอนี่คือว่ามีมะฮุงอยู่บ่ันก็เลยบ่ซื่อมา มาสั ens, asure, von, ่นช uh, ุกบ่สั่นใจห่อนแท้เนาะกินหมูบาชุบนะมาเบิดได้บ huh. ่หม yes. uh ูฮ huh. ่อนแปะมาใหม่บ่เน yes. ี่ยมาใหม่สามโลเจ็ดโลแล้วเนาะหมูสิบโลเลยสอยังอยู่ยังอยู่โอ้ยังอยู่รอกสามสี่โลพูแหละกับเบิดกับเดิร์ได้น่ะประเภทพวกปลาทูพวกนั้นก็มี มันหากชีวพบ่ละเนะาะเงินซื่อ,อนี่แหละแต่ว่วาเขาคือคือเห็นหน,นะนมันครอบครัวมันบ,บม,นมีผู้ใดหาเงินเลยให้สมกับเมือนว่านั่นเนาะแต่โคมเลยททางั้นไปทางไหน,น,นก,กันโกบมาทางไหนตัวผ่าอะไรตัวผ่านไห

อันนี <c oughs> ้เ <descon> ห็ดเห็ด <guarding> ก <okay>? ินรอบแรงเนาะนี่เนาะออยังไม่ใส่หอยํำปูำปลาาชบ่แป้งนัวแป้งนัวท่านี้อดไไวแล้วบ่ไวแล้วไวแล้วตัหูจะเบ่ตจเช้าทำไมคือว่ามันกระูกระภาพเด้พี่้องเลยมันกระทันหันพูดเนาะมันกระทันหันพูดได้พี่้องเลย วนเ่็แซบายเนาะเนแนึงนึเรากระไรุงนึงงผิ่มืเป็นนี่งอไรมาออกไปเนาะจำหุ่งช่องทำเ็นทำหุ่งขัวหมูก็ซีเอขัวเนาเาแต่งผิดเาธรรมดาแล้บอกให้กระไรเลยวันนี้มีแต่พี่น้องเขาเองบ่เป็นบ่ยีวนน้เ็กวันนี้นนหน่อยน่าเป็นบ่คนแบ่งกันบ่เนาะไปงานนั่นนงานนี้แน่เนาะเป็นบ่ ค so this this ือพุ่นกับบุมีคือกันเลยมาไก่นะอยู่ในเต็นท์ท่านบุมีคนเอาเื้อมึงยังมาเอาบวมาเลยนัวอยู่่เนาบันวกนเป็นนัวนะพอจงเอเ็ามาน้าเนาเนื้อชินเคมเนถึงไนแบแบบแบบอื้แบเอขนอ่ะใส่เต๋าเค็มมเเนาะเป็นัวเลเป็นัวเลย นัวอยนอยู่บ่นัว้นัว่เนสิเป็นนัวจอมเป็นนัวหน่่น้อยขาดเปนนัวนด้หนึงนะมันกับบอล่าเสียหลายที่้ปกนี่เนาะในหนึงในหนึงขาดคุมนัวในหนึ่งเสียด้วยนะ มันเี้บวไวได้ทางนี้เลยเอากคอนเดอร์ทางนี้เอากคอนทางนี้เนาะที่เรียนค่ากันเนี่ยกับผู้กผภาพนีิเนาะเตวินพนิไปที่พที่พ่อเด่นเนาะดูนี่เป็นไทย้วยแล้วอไปเอาเครื่องไปเอาเครื่องมาเมื่อคืนนี่ตะกี้คือว่าบม่ได้นอนเนาะไม่ได้นอนเพื่อนเนาเมื่อคืนนี้เนาะไปนอนเพื่อนอำเภอนอนเพื่อนอะเภอแล้วตะกี้นอนเพื่อนเขาดิ

mắt Học. chán nữa là không có tai này chán nạn à. nó nạn tai nạn tai nạn tai nạn Hãy subscribe cho kênh Ghiền เอาเท่าไหร่น้ำหน้าเป็นอย่างไรบ้านคุณนะบอน้ำปนอยู่เดี๋ยวน้ำหมดนานน้ำจะเปลี่ยนไปหรอนานน้ำ đi bỏ <to fucking Janeiro> <y shape> <kaldcore>

มึงหม่นเงี้ยหมิ่นเงี้ยหมิ่นเงี้ยนี่นะฮะแล้วกินเหล่าลรยมันก็ลายลายก็ลายก็ลายก sama nih Pak Oh, dengan kampen itu itu kampen itu itu บอกได้ว่านอนนะจะนอนไมีคนทักมืทำนามีบอกได้ว่านอนนะมาว้าวไม่ต้องทำนาเมื่อทำากนคุณทำไ้คุณก็ติดานอยู่มันต้องทำต้องเตรียมผาเตรียมแช่แล้วก็ต้องแช่้ามามันเองเมื่อไปยังต้อง เมีตายบ้านนะะต้นเขาจะมุงหน่จะาต้นหกกงไะให้ดูมากมาอืมต้นเขาขาเลย้นะเอันนีนาีได้ดิวันนี้ นาะอ่ะจบคลิปก่อนเด้อบาทนี้เด้อพี่นอ้องเด้ออ่าติดตามรับชมอ่าต่อไปอีกพี่น้องเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงยังยิงเขาอยู่ตัวนี้กับพี่